มาดูครับ เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวเขา ก็ไม่รู้สถานที่อะไร เขามาดูอะไร กัน แต่คนก็หลายนะครับ ครับเขาวาด ตามกำแพง มีรูปวาด จะเป็น เป็นที่ท่องเที่ยวเขาได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีแต่รูป มันเป็นประวัติอะไรสักอย่างมา ดูครับ มีแต่รูปวาด แต่ว่าคนเขาก็มาเที่ยว อันนี้เป็นอะไร แต่รูปวาดกำแพงเป็นบ้าน เป็นบ้านหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ คงจะมีประวัติ อะไรสักอย่าง หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตั้งแต่สมัยไหนนะ แต่คนเขาก็มากันหลายนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่สถานที่อะไร มีแต่เขาวาด รูปติดกำแพง รูปนั้นรูปนี้ ครับ ผู้คนก็หลาย มีแต่เขาวาดรูปติด มันจะเป็นบ้านหลังเก่าเป็นสถาน ที่อะไรของเขาสักแห่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ เห็นคนละหลายก็เลย เข้าพามาดูครับ นี่ครับ เขาวาดรูป ไว้ติดผนังไว้เฉยๆ แต่ก็มีผู้คน มาท่องเที่ยวกัน มาดูกันหลายนะ แต่วาดรูปคงจะมีประวัติอะไรสักอย่าง เป็น ดูครับ คนหลายนะครับ มีแต่รูปวาดติดกำแพงเขามาดูอะไรกัน ก็ไป เป็นสถานที่ ประวัติศาสตร์หรือเปล่า เขาก็พากันมาถ่ายรูปถ่ายอะไร ดูเขาก็มาถ่ายรูปอยู่กำแพง คนละ มันต้องคงจะมีประวัติอะไรสักอย่าง สักแห่ง โอ้มีติมขายด้วยข้างใน ครับ มีแต่ว่ารูปวาดติดกำแพง โอ้มีของขายด้วยข้างใน คงจะเป็นสถานที่ ประวัติศาสตร์อะไรของเขาสักแห่ง มันมีแต่รูปวาด ติดกำแพงครับ เป็นตำนานหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ แต่ก็คนก็ มาเที่ยวหลายนะครับรถ มีรถทัวร์ มาพามาก็มีนะครับ มากันเป็นรถ จะรูปวาดจริงๆครับเขาพากันมาถ่ายรูป เป็นประวัติอะไรสัก อย่าง สักแห่ง นะครับ แต่รูป วาดติดกำแพงอยู่ พวกเขาก็พากันมาถ่ายรูป เอา ทุกมุม
在这里啦，就是在这里。
เขาพากัน ถ่ายรูปไว้ ตามกำแพง มันต้องมีตำนานมานะครับเขาถึงมา เที่ยวกัน ถ้าไม่มีตำนาน ก็คงคนเขาก็คงจะไม่มานะครับ ก็ไม่รู้ ครับคนเขาก็หลั่งเข้ามากันเรื่อย เป็นรถ ทัวร์ก็มีครับทัวร์มาพามาเที่ยวครับ เขาก็พากันถ่ายแต่รูป นะครับ รูปเขาจะวาดติดกำแพง รอบเลยครับ ข้างบนข้างล่างมีหมดครับ มันก็สถานที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณ ไม่ไม่ใหญ่ ดูคนครับเขาก็มาเที่ยวกันไม่รู้เขา ก็มีแต่รูปผมก็เห็นแต่เขาวาดรูป ติดกำแพง เป็น ห้องเป็นบ้านเป็นบ้านนะ ประมาณบน ดูครับมันก็เป็นบ้านเป็นหลังๆแต่ว่ามีรูป มันต้องมีประวัติอะไรสักอย่างสักอย่าง ครับ นะครับดู บรรยากาศข้างนอก เป็น สถาน ที่อะไรสักอย่างประวัติของเขาสักอย่าง เขาต้องมี ที่ไปที่มานะครับแต่ว่าผมไม่รู้นะ ผมก็เห็นเขาเข้ามาเที่ยวกันหลายๆแวะก็เลยแวะเข้ามา ดู เนี่ยครับ เขาก็มาถ่ายรูป กับกำแพงที่เขาวาดรูปไว้ มันอาจจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวก็ แหล่งหนึ่งเปล่ามันมีทัวร์พามาเที่ยวเลย เขาก็มามีแต่เขามาถ่ายรูปกัน ข้างกำแพง ร้อน เขามา เที่ยวกันหลาย อยู่นะครับ มีแต่รูปวาดติดกำแพง พาดู ตากล้อง จากอินโด มีแต่รูปภาพ ติดกำแพง คงจะเป็น แหล่งประวัติศาสตร์อะไรของเขาสักแห่งหนึ่ง เขาถึงมาวาด ติดกำแพงไว้หรือเขา วาดไว้ แต่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวได้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ